คือเราจะต้องแบบพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเผื่อเราไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะเจอใครเราจะต้องมีวาทศิลป์ในการพูด ผมชื่อธรรมนูญฟูเกตนิยมครับอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับรับทำป้ายโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องการผลิตป้ายนะครับ Facebook ของอาจารย์ชาญเนี่ยเด้งขึ้นมา <laughs> พอเด้งขึ้นมาก็ฟังคลิปของท่านฟังไปฟังมาเฮ้ยถึงเวลาแล้วเนี่ยที่เราจะต้องก้าวเข้ามาแล้วได้เรียนรู้อะไรมากมายกล้าขึ้นเวทีกล้าขึ้นไปจับไมค์กล้าทุกอย่างมั่นใจว่าขึ้นไปไม่สั่นแล้วการขึ้นเวทีจะต้องทำอย่างไรบ้างขั้นตอนการทักทายการสนทนากับผู้ฟังเราจะควรทำยังไงปฏิบัติตัวยังไง คุณจะได้รับความรู้อันยิ่งใหญ่และเจอเพื่อนใหม่เจอครูใหม่นะคุณเปิดใจมาชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป